Ford Everest Titanium ครับ คันนี้นะเจ้าของใจร้อนครับอยากได้เซตใหญ่อยากจะเปลี่ยนวันเดียวให้จบเลยฮะแต่พอดีสินค้าเนี่ยชุดเบรกเนี่ยมันต้องสั่งทำครับเจ้าของรถบอกว่ามีอะไรใส่ไปก่อนนะผมอยากจะเปลี่ยนก็วันแรกเนี่ยเปลี่ยนล้อ Wake Wheel ไปนะฮะขอบ 20 นิ้วสี V Black แต่ยาง Toyota AT3 นะครับและก็สั่งชุดเบรกชุดโช้คอัพเอาไว้นะฮะเพราะว่าชุดเบรกเนี่ยมันไม่มีขายสำเร็จรูปเอาไว้นะครับก็ต้องเลือกว่าจะเอาเป็นเบรกรุ่นไหนอย่างคันนี้เราเลือกเป็นเบรกของตัวพานา 20Z เป็นเบรก6 pot ลูกค้าก็จะสั่งเป็นสีเทา mono โลโก้แดงนะฮะสำหรับชุดเบรกเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกสีได้นะครับสีเทาสีเหลืองสีแดงหรือแม้กระทั่งสีเขียวเนี่ยเราเลือกสั่งทำสีได้ก็โลโก้เราก็เลือกสีได้นะครับคันนี้เป็นเทา mono โลโก้แดง hub กลางนี่เช่นเดียวกันนะครับเราเลือกสีได้ว่าจะเอาเป็นสีเงินสีทองหรือว่าสีดำนะฮะจานขนาด 405 มิล Brembo High Carbon นะฮะจานใหญ่ด้านหลังเป็นจานขนาด 370 มิลจาน 2 ชิ้นเช่นเดียวกันก็คาลิปเปอร์4 pot พร้อมชุดเบรกมือไฟฟ้าฟอร์ดเนี่ยจะมีปัญหาคือเป็นระบบเบรกเป็นไฟฟ้าถ้าติดตั้งไม่ดีอุปกรณ์ไม่ครบไฟโชว์แน่นอนครับแทนที่จะเบรกดีขึ้นกลายเป็นเบรกแย่ลงนะฮะก็มีอุปกรณ์ชุด drop pressure ขาจับสายถักครบเซตเลยในส่วนของชุดเบรกนะครับชุดเบรกฟอร์ดเนี่ยเราทำไปเยอะครับรถเราเองเราก็ใช้อยู่ครับทั้ง Raptor ทั้ง Everest แล้วก็เปลี่ยนให้ลูกค้าไปหลายคันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำให้จบแน่นอนครับก็มาในส่วนของโช้คอัพคันนี้เปลี่ยนเป็นรุ่นท็อปที่ใส่ Everest เลยครับชื่อรุ่นว่า Tune Series อันดับแรกเลยด้านหน้าจะมีตัว sub tank เห็นไหมครับ sub tank เนี่ยขายุบเนี่ยก็จะปรับได้ 2 ฟังก์ชันก็คือ low speed กับ high speed ตัว low speed เนี่ยหมุนได้ 16 ระดับนะฮะตัว high speed ด้านหลังตัวปุ่มใหญ่เนี่ยได้อีก 3 ระดับนะครับแล้วก็ตัว rebound ก็คือขายืดเนี่ยได้อีก 8 ระดับในส่วนของโช้คหน้านะครับส่วนโช้คหลังตัว low speed ได้ 16 ระดับ high speed โช้คหลังเนี่ยได้ 5 ระดับเห็นไหมครับตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าปรับขากดส่วน rebound เนี่ยก็คือช่วงที่โช้คยืดขึ้นต้องการให้ยืดช้าหรือยืดเร็วเราปรับตัวนี้ตัวนี้เนี่ยลงนุ่มหรือลงแข็งเนี่ยเราปรับตัวนี้ต้องพยายามอธิบายนิดนึงอาจจะฟังแล้วเดี๋ยวไม่เข้าใจเพราะโช้คมันจะปรับยากสักนิดนึงนะครับไม่ต้องกังวลนะครับมาที่เราปรับให้จบแน่นอนครับผมเองใช้โช้ครุ่นนี้อยู่นะครับก็ขับอยู่นานฮะขับไปปรับไปขับไปปรับไปสามารถอธิบายลูกค้าได้ว่าคุณชอบขับรถแบบไหนเราจะปรับให้ติดตั้งไม่ยากครับโช้คแบบนี้แต่มันปรับยากครับถ้าไม่เคยใช้ผมว่าปรับไม่ได้แน่นอนนะครับก็มีปีกนกอีกหนึ่งคู่นะฮะสำหรับรถที่ปรับโหลดลงมาก็ปีกนกเนี่ยเปลี่ยนเพื่อให้เราจะได้ปรับมุมล้อของรถให้ได้ตั้งตรงและคมที่สุดในการเข้าโค้งนะครับตัวนี้สำคัญนะแล้วก็มีชุดลูกหมากกันโคลงอีก1คู่นะครับก็รถคันนี้อุปกรณ์ก็เต็มระบบนะครับแม็กยางโช้คเบรกเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการติดตั้งอุปกรณ์แต่ละตัวกันดีกว่า แต่งเสร็จเรียบร้อยครับกับ Ford Everest เราไปดูอุปกรณ์ทีละอย่างกันดีกว่า อุปกรณ์ที่เปลี่ยนเข้าไปแล้วเนี่ยมันต้องดีกว่าเดิม เริ่มจากล้อแม็กจาก Wake Wheel เป็นล้อ Flow Forming น้ำหนักเบา ล้อที่เปลี่ยนต้องดีกว่าล้อติดรถเบากว่าแข็งแรงกว่า ยางที่เปลี่ยนก็ต้องดีกว่ายางติดรถโตโยต้าเป็นยาง Make in Japan เป็นยาง all terrain ที่วิ่งได้ทั้งถนนเรียบและถนนขรุขระหรือถนนลูกรังทั่วไปมาในชุดเบรกครับชุดเบรกเนี่ยสำคัญเลยนะเพราะว่าราคาแพงมากเพราะฉะนั้นมันต้องดีกว่าเบรกเดิม เบรกรถเอเวอเรสต์ดีอยู่แล้วเป็นเบรกไฟฟ้า แต่เปลี่ยนเข้าไปเพื่อความสวยงาม แต่ต้องได้คุณภาพเบรกที่ดีกว่าเดิมด้วยครับ เพราะเป็นเบรกพานา 20Z จานเบรกขนาด 405 มิล เบรกตัวนี้มันตอบโจทย์เรื่องการเบรกนุ่มหนึบและเบรกระยะสั้นลงกว่าเดิมชุดโช้คจาก Profender ครับ Tune Series ถ้าเปลี่ยนไปแล้วโช้คต้องดีกว่าเดิมไม่ใช่แค่สวยงาม Tune Series เนี่ยเป็นโช้คที่ปรับได้ทั้งค่า bump และค่า rebound ไฮไลท์ด้านหลังเนี่ยเป็นตัวชุดเบรกนะครับปกติปั๊มเบรกตรงนี้เนี่ยจะมีแค่ตัวเดียว มีเฉพาะปั๊มเบรกหลังและมีมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมาจับอยู่เพื่อใช้เบรกมือไฟฟ้าด้วย แต่ถ้าเป็นเบรก custom เนี่ยเราจะแยกออกมาเป็นตัวปั๊มด้านหลังและตัวเบรกมือไฟฟ้าทำให้เบรกเนี่ยมันเบรกได้นุ่มขึ้นนะฮะโช้คหลังเป็น Tune Series ปรับได้ทั้ง bump และ rebound ในส่วนของการแต่งรถการแนะนำสินค้าที่เปลี่ยนเข้าไปแล้วเนี่ยมันต้องดีกว่าเดิมเพราะเราเนี่ยเสียเงินไปเยอะเพราะฉะนั้นมันจะต้องใช้งานได้คุ้มค่าอยากได้การแต่งรถแนวนี้ปรึกษาเราได้เลยที่ Manitcentermax ครับ